จะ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 ทำประโยชน์ได้มากมายไหมหรือไม่ทำดีกว่า เนี้ยค่ะ กับบุคลิกของเรานะคะ พระอาจารย์ทำนายไว้เลย
อ่ะแปลเองนะแปลเองนะ
อ้าวให้ปาแปลเหรอคะ
ให้แปลไง ไม่งั้นเราจะเรียนไปทำไม เราต้องหัดแปลดีจะมาให้อาจารย์แปลใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์ก็ค่อยพูดทีหลัง
อืมเป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ เป็นไปได้แล้วก็ แล้วก็ยังไงอ่ะ อืม ตรงนี้เป็นอะไรนะคะอาจารย์
หกไม้เท้า
Emperor
The World เจ็ดถ้วย เจ็ดไม้แล้วก็ The Emperor ค่ะ
ปาดูแต่ว่ามันเป็นไปได้ค่ะประสบผลสำเร็จแต่ว่าปาไม่เข้าใจสามใบค่ะ The World แล้วก็เจ็ดถ้วยแล้วก็ Emperor ค่ะปาปาแปลไม่ได้
อ่าโอเค การอ่านไพ่คือการเชื่อมโยงหน้าไพ่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้องเชื่อมให้ให้ให้มันเป็น เป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ ถ้าเราถามว่าความรู้ที่เราเรียนไปเนี่ย เราจะไปทำ YouTube จะเป็นประโยชน์ไหม
ค่ะ
และจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แค่มองห้าใบเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันได้ถูกไหม แต่ทีเนี้ยปัญหาคือ
ได้
คนจะออกคำพยากรณ์ในการเชื่อมโยงเนี่ยไม่ค่อยได้กัน ปัญหามันอยู่ตรงจุดนั้น เราค่อยๆพูดทีละใบนะคะ เราค่อยๆเชื่อมไป อย่างใบที่หนึ่งเนี่ย หกไม้เท้าเนี่ย ถ้าตามหน้าไพ่มันคือคนขี่ม้าแล้วเขาไปรบชนะกลับมา แล้วก็มีคนมารอต้อนรับ แต่ไม้เลขหกทุกใบมันคือการใช้เวลา แต่ไพ่วันนี้มันคือ victory คือชัยชนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อไพ่ใบที่หนึ่งดี และไพ่ขยายก็ต้องไพ่ขยายยังดีอีก มันก็ต้องบอกว่า มันอาจจะใช้เวลาหน่อยเอออาจจะใช้เวลาหกเดือนก็ได้อ่ะ หกเดือนคุณก็เป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้ เพราะมันเป็นทั้ง The World และภาพเป็นผู้หญิงเนี่ยถือคทา เธอเต้นรำแบบมีความสุข อันเนี้ยช่อมะกอก ช่อรวงข้าว ที่โอบล้อมตัวเธอไว้อะ มันคือการ balance ตัวเธอเองได้ เธอมีคทาเธอแสดงความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนจบจึงสามารถที่จะออกมาแสดงบทบาทของตัวเอง The World คือต่างประเทศ อาจจะทำช่องไปถึงต่างประเทศก็ได้ คนต่างประเทศเนี่ยเห็นบทบาทของเรามากขึ้น ช่องไปถึงต่างประเทศได้ ไอเดียความคิดเชิงสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมันจินตนาการได้เยอะมาก เราเป็นคนที่มีไอเดียดี อ่าเราจะสามารถแสดงบทบาทตัวเอง แสดงความคิด ศักยภาพในตัวเองอ่ะให้คนในสังคมได้เห็นและชื่นชม และมันก็ต้องเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะเจ็ดไม้ใครก็ตามที่อาจจะมีปัญหา หาทางออกกับตัวเองไม่ได้ไม้ที่มันขวางอยู่ข้างหน้าคือปัญหากับคนคนนี้เจอ แต่เมื่อเขาได้มาฟังคำพยากรณ์ของเราเนี่ยเขาจะรู้เลยเป้าหมาย การทำชีวิตของเขาไปถึงจุดของความยิ่งใหญ่ไพ่ The Emperor ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความยิ่งใหญ่ก็ตามเขาจะรู้จากคำแนะนำของเราคำพยากรณ์ของเราเป็นแรงบันดาลใจเจ็ดถ้วยให้คนคนนี้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปถึงสำเร็จ หรือจะแปลว่าตัวเราเองก็มีความเพียรพยายามที่จะไปถึงจุดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมเรามีไพ่ Major ถึงสองใบ นี่คือหลักการแปลค่ะ
อืม เข้าใจค่ะพออาจารย์พูดแล้วเข้าใจแต่ว่าพอตัวเองพูดไปไม่ได้
อืม
ไปไม่ได้แบบอาจารย์พูด
มันต้องใช้
รู้แต่ว่าไอ้ไอ้ตรงไอ้รู้รู้แต่ว่าตรงเจ็ดถ้วยเนี่ยมันคือหลากหลายรู้รู้แต่ว่า
ใช้เวลา
The World เนี่ยมันทั่วโลก แล้วรู้แต่ว่า Emperor เนี่ยคือประสบความสำเร็จรู้อยู่ในใจค่ะอาจารย์แต่ว่า
อืม
มันเชื่อมไปไม่ได้ มารู้แต่ว่ามันได้มันสำเร็จแต่ว่าไอ้ทั่วโลกกับกับความหลากหลายตรงนี้มันจะเชื่อมยังไง
มันคือ
เนี่ยค่ะมาติดมาติดตรงนี้
คือมันคือการจับวลีคำพูดนะมาผูกเป็นเรื่องนะคะอย่างสมมติว่า อาจารย์จะพูดในในช่อง YouTube อยู่เหมือนกันอ่ะ กา กาน้ำ กากีกาดำ ความหมายเปลี่ยนไหมคะ
อืม
ก็คือคำที่มาเชื่อมมันก็จะเชื่อมออกไปเรื่อยๆแล้วแต่จินตนาการ
อืม
อ่า ไปนาไปไร่ไปสวน คำว่าไปกับคำมาขยายมันก็แตกแขนงไปเรื่อยๆไปสวนชมดอกไม้
อืม
มันก็เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะคือการเชื่อมนะ มันคือการสมาสสนธิในภาษาไทยเราแหละ การผสมคำอันนี้ก็เหมือนกันไม่ต่างกันค่ะ เราแค่จินในเมื่อเรารู้แล้วว่า The World มันคืออะไร เจ็ดถ้วยมันคืออะไร Emperor มันคืออะไรมันคือความหมาย fix อ่ะเราอยู่ใน memory เราอยู่แล้ว เราให้ เก็บเอาคำพูดสามคำที่เรารู้ความหมายแต่มาเชื่อมโยงเข้ากันว่า แล้วเราจะเอาความหมายอื่นมาผูกเพื่อร้อยเรียงให้ตัวนี้มันมันเชื่อมกันได้อย่างไร อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหม
เข้าใจ
อืม
อ๋อ
เพราะเรารู้อยู่แล้วไง
แต่ว่า มันมันยังไม่ทะลุไปตรงนั้นแบบมันรู้อยู่อย่างอย่างอันเนี้ยโอเคประสบผลสำเร็จแล้วมันไปสัมพันธ์กับ The World ยังไง รู้แต่ว่ามีหลากหลายเอ๊ะแล้วมันจะไปเชื่อมยังไงหลากหลายรู้ว่า The Emperor เนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ มันติดอยู่สามใบนะคะคือคืออยากบอกความรู้สึกว่า รู้แค่นี้ค่ะอาจารย์มัน
จ้ะจ้ะแล้วอาอาจารย์อธิบายเมื่อกี้เราเข้าใจไหมล่ะว่าเราจะไปต่อแบบไหน
เชื่อมไปได้ เข้าใจเข้าใจเข้าใจเลยค่ะ
อืม อืม
ถ้าถ้าให้ปาลองสรุปใหม่เนาะประสบผลสำเร็จจะมีผลประโยชน์ไปทั่วโลกเลยแล้วก็เขาจะได้ประโยชน์มากมายแล้วก็จะเกิดประสบผลสำเร็จในการที่เรานำประโยชน์ตรงนี้ไปใช้ได้มากมายปาสรุป
อืม อืม ถูกต้อง
คือคือนำก้นอาจารย์อย่างเงี้ย
ได้นั่นแหละ
แต่ตอนแรกเนี่ยไม่รู้อาจารย์ตอนแรกไม่รู้
อืม อืม
ค่ะ อืม
ได้นั่นแหละค่ะ
มารู้แต่ว่าไพ่ไพ่สองใบนี่แล้วแล้วไพ่ที่อยู่ใกล้ Emperor นี่ ถือว่าเป็นอุปสรรคไหมคะอาจารย์
ตัวไหนคะ
ตัวตัวตัวที่ถือไม้อะไรนะคะ
นี่เหรอ
ใกล้ Emperor เนี่ยค่ะ
อ่าอันนี้ไงที่อาจารย์แปลว่าคนที่มีปัญหา เราถามว่าเราจะทำงาน YouTube แล้วเป็นประโยชน์สำหรับ คนอื่นไหมถูกไหม
คนอื่นไหม ค่ะ
นี่ไงไพ่มันตอบให้เราแล้ว คนที่มีปัญหาก็คือดู action เจ็ดไม้ดิ คนเนี้ย มันออกไปไม่ได้นะไม้ เจ็ดอันนะ ตั้งขวางมันอยู่ถูกไหม มันมีปัญหาไหม
ค่ะ
มันต้องฝ่าวงล้อมออกไปใช่ไหมไอ้ความหมายไพ่เจ็ดไม้เนี่ย ต้องฟันฝ่าอุปสรรคใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเราในเมื่อ topic เราบอกว่าเราทำงาน เราจะไปทำคลิป YouTube เนี่ย เราจะประสบความสำเร็จและเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นไหม เพราะนั้นความหมายไพ่วันนี้มันก็คือเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เขามีปัญหา ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาด้านการงาน ความรักคือปัญหาในชีวิตอ่ะ การเงินอะไรก็แล้วแต่ เพราะอันนี้มันคือปัญหา เออคำพูดการแสดงออกของเรา The World คือการ action อ่าการแสดงออกของเรารวงข้าวคือความอุดมสมบูรณ์คือความสุข นะคะอ่าความรู้หลากหลายเนี่ยถ้าเอาจะหยิบยิบย่อยไอ้ที่ลักษณะวัวสิงโตนกคนเนี่ย คือกำลังธาตุไฟดินลมน้ำเนี่ย เรามีความสามารถหลากหลายที่จะ นำศักยภาพของตัวเองอะ มาตีแผ่ให้คนได้รู้ว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาชีวิตได้ยังไง คำพูดหรือการแสดงออกของเรามันเป็นแรงบันดาลใจ เห็นไหมคะ เจ็ดถ้วยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนที่มีปัญหามองเห็นโอกาสหลายๆอย่างแล้วเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วเขาประสบความสำเร็จได้นั่นคือตัวที่เราถามว่าเราจะทำประโยชน์ให้คนอื่นไหมแล้วย้อนกลับมาดูตัวเราเองว่าตัวเราเองก็มีความภาคภูมิใจ ที่สามารถสร้างช่องตัวเองอ่ะมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ก็ย้อนกลับมาแปลความหมายสำหรับตัวเองได้ด้วย เพราะเราถามสองนัยยะเมื่อกี้ว่า
อืม
ตัวเรากับคนดูจะได้ประโยชน์ไหม ถูกไหมคะ
ขนลุกเลยค่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์แบบทำให้พอรู้บ้างขนลุกเลยค่ะ
อืม
อืมมันเหมือนกับคนพูดไม่ได้แล้วเออเราเริ่มพูดได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้าใจ
นั่นแหละ อาจารย์อยากให้รู้แบบนั้นแหละค่ะ แล้วไปต่อยอดเอา